ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ พบพ้อกับผมบ่าวศักรินทร์อีกเช่นเคยนะครับ มื้อนี้ผมก็จะพามาเมืองวิถีอีสานนะครับ ในการทำมาหากินนะครับ การดัดแปลงอุปกรณ์จับปลาดักปลานะครับ ของช่างบ้านๆนะครับ พี่น้องเพิ่นเฮ็ดจังไดไปเมืองกันครับผม นี่คือการประดิษฐ์ประดอยจากช่างตุนะครับ เฟซบุ๊กเพิ่นเฉลิมพลอนุกุลนะครับ ติดต่อสอบถามได้ว่าเพิ่นดัดแปลงแนวใดคือเฮ็ด เป็นจังซั่นจังซี่นะพี่น้องมึงเอา อันนี้เป็นอุปกรณ์ยกเยาะนะครับ ดัดแปลงเอานะครับ จักแม่นสูตรใดผมก็บ่ฮู้สูตร 16 16 8 บ่จักเนาะ นะครับ เพิ่นก็วางเยาะไว้ข้างล่างพี่น้องนั่น เห็นเป็นปุ่มเป็นหยังเพิ่นเอาขวดเฮ็ดปุ่มไว้นะครับ จากนั้นเพิ่นก็เอาสลิงนะครับ ใส่ล้อมอเตอร์ไซค์ สลิงเกาะแล้วก็ใส่ล้อมอเตอร์ไซค์หมุนขึ้นมาเด้อพี่น้อง ทำมึงเอา หลังจากที่ลงไปเกาะในน้ำแล้วครับ เอาลวดไปเกาะในน้ำก็ใส่สลิงดึงนะครับ หมุน โดยล้อรถมอเตอร์ไซค์นะครับ หมุน เพิ่นหมุนแนวใดพี่น้องมึงเอาครับ นี่ เพื่อพี่น้องอย่าเอาไปเฮ็ดครับ นี่ ลงทุนบ่หลายครับพี่น้อง เบิดหลายปานใดก็อ้าย มา 7-8 พันนี่นะครับ ถังใบหนึ่งก็ประมาณ 450 นะครับ ท่อแป๊บ ขนาดนิ้วครึ่งนะครับ เป็นท่อบาดาล เขาเอิ้นท่อบาดาลนะครับ เห็นบ่ เพิ่นดึงขึ้นมาหมุน โอ้ย เอาง่ายแฮงพี่น้อง นั่น ดึงเยาะขึ้นมาปุ๊บ เป็น ภูมิปัญญาของช่างนะครับ ดัดแปลงเฮ็ดเอานะครับ ยกขึ้นบัดนี้ เฮ็ดเป็นเยาะไว้ก็ยกขึ้นบัดพี่น้องเอ้ย ปลาสิอยู่ไสถ้าบ่ได้อยู่ในเยาะนะ ดึงเข้าไว้ ผมก็อยู่เทิงๆ ดึงเข้าฝั่งนะครับพี่น้อง ดึงเชือกเข้าฝั่ง นี่ครับพี่น้อง ยกเยาะขึ้น ข้างล่างก็สิมี ปลา อ่ะ เสียมา นี่คืออุปกรณ์ทำการจับ เป้ง มาสองคนสามคนก็เอาได้ครับ บ่ต้องไปหลายครับ เยาะ มาเมืองครับ นี่มันก็สิได้ประมาณนี้แหละครับ เอากระซ้อนตักเอา กระซ้อนว่าซั่น เขาเอิ้นอิหยัง เออ ปลาอีไทย ปลาอีไทย มาครับ มาพี่น้อง บัดนี้มาลุ้นอันที่สอง อันแรก ช่างเพิ่นว่าบ่ประทับใจปานใดบัด เพิ่นเฮ็ดไว้สองสามอันนะครับ อันที่สองครับ อันที่สอง สาวขึ้น สาวขึ้น มาลุ้นกันว่าสิมีตัวบ่พี่น้อง มา นี่ มาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันนะครับ โป๊ะปะ โป๊ะปะเลย มีตัวไหมครับ มีตัวไหมครับ นี่ยังไง เป็นจังได
มันคือการเข้าแบบพลิกข้างนอกเนาะ ฮะ พลิกยังบ่จักเว้ย
เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน อันนี้มากัน เอาขึ้นก่อน
มาดูวิธีซ้อนนะครับ นี่
เอา ตักไหม
เสียก่อนบ่
ตักไหม โอ้ย ยังจ่อบัดนี้วะ สอดจังปังอยู่
ดาขาดบ่
คือเอียนนี่วะ เอียนนี่ยังวะ
ตักอีก
ไม่ได้
เอาขึ้นไปก่อนบ่
บ่
เบิดเลย เบิดเลย
ขึ้นไหม เบิดบ่ ขึ้นไหม เบิดอยู่บ่
อีกเลย
สองสามตัว เอาไหมเบิด
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
เดี๋ยวนะ ที่ได้
ลูกมัน ลูกมัน
เอา ไปแล้ว
นี่ เครื่องกระสอบครับรอบนี้ ดากมันหัวได้แม่ม
อีหยังไง
ดากมันหัว
ปลาจังนี่วะ
ปลาตองกาย ได้ไร ปลาตองกาย
ใช่ได้วะ เก็บมันไม่ที่เด็ดขึ้นมา
พี่น้อง สองเหยาะ ไปละ เครื่องกระสอบ โอ้ ปลาเล็ก ปลาน้อย ปลาซิว ปลาสร้อย ได้เบิดครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาจับปลาแล้วนะครับ ก็สิเอาเหยาะนะครับ เอาเหยาะลงไปไว้ในน้ำคือเก่านะครับ นี่ ไป วิธีเอาลงง่ายๆครับพี่น้อง
ซ้ำนี่บ่
ไปอีก ไปอีก นี่ครับ เป็นเจียวลง ฟืดนะ เรียบร้อย พุ้นละ กองอยู่ในน้ำพุ้นละ มาลุ้นกันอีกครับพี่น้องเยาะที่สามนะครับ สิได้น้อยสิได้หลายปานใดก็มาเมืองกันเอาครับ นี่คือเขาเรียกหยังนะ เยาะสวรรค์ เนี่ยสามารถเอาไปดัดแปลงนะครับเด้อเมืองแบบแล้วก็สามารถเอาไปดัดแปลงนะครับเฮ็ดได้นะครับ เพิ่นบ่หวงสูตรครับ เพิ่นก็ได้สูตรมาจาก YouTube คือกันน่ะ <laughs> นี่มันก็สิดึงขึ้นประมาณนี้แหล้วพี่น้อง ก็สิหมุนหมุนหมุน หมุนขึ้นหมุนขึ้น เฮาก็สิดึงเข้าฝั่งพี่น้อง สิว่าดึงเข้าฝั่ง
หมดเลยวะ
เสี่ยหม่ำบอกว่าพ้อปลาใหญ่ปลาใหญ่ว่าซั่นนะ ปลาอีหยังน้อ ปลาใหญ่
ซ้ำแขนไผนะ
ซ้ำแขนเพิ่นว่า เอาขึ้นมาเมืองนะ
เอาปลา
มีฮอดปลาหลาด มาลุ้นพี่น้อง เพิ่นกำลังเอาตะแกรงไปสอนอยู่ ตะข่ายไปสอน ขึ้นมาแล้ว บาดมาแล้ว มาแล้ว แมวล่า มาแล้ว บาด ขึ้นโคก ขึ้นโคก เอ้ย ปลากดคัง ปลากดคังตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ซ้ำแขนเพิ่นนะ บ่แม่นตัวนี้บ่ ตัว
ตัวนี้ขึ้น
ล้างออกนะ ภูมิใจ
งาม
อันสุดท้ายล้างเนี่ย
ล้างอยู่บ่
ล้างออกจักหน่อยนะ เอากำกำกำแล้วใส่น้ำนะ หลังจากที่เฮาเอาเยาะเรียบร้อยนะครับ ก็เก็บอุปกรณ์ครับ ถ้าเอาไว้นี่เขาก็จะลักเอาไปขายนะครับ นี่ ถอดประกอบได้ครับ สนใจติดต่อเฉลิมพล อนุกุลนะครับ เฟซบุ๊กเพิ่นนะครับ สอบถามได้ครับ ว่าเฮ็ดแนวใดจังใดนะครับ นี่ เก็บขึ้นมาไว้ครับ ถังเฮาก็ไว้บ้าน ไว้บ้านนะครับ ส่วนอันนี้เฮาก็เหล็กเอาไว้นี้นะครับ เอาเมือแต่ถังนะครับ พี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดผักอีออม ผักอีตู่ กดเบิดทุกอย่างโลด ไป สวัสดีครับพี่น้อง บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ